เอา ได้
โอ้ทำไมแม่โซ่ชกแรงกว่าโซ่วะ
ได้ อุ้ย หนักกว่านี้เนี่ย
ใช่ นี่มันซ้อมตั้งหลายเดือนแล้วไม่เห็นแรงเลย
ไม่ได้ปรับเดี๋ยวปรับราคาเลยต่อยแรงดิ ต่อยไปยิ้มไปได้ไงเออ ได้ ได้ เตะ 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 ซ้ายเตะ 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 อีกที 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 ไปมา มา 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 เต็มที่ หนึ่งสอง เร็ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแล้วเจ็ดแปดเก้า 10โอเคมา